สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียขายดีบน eBay นะฮะ ขายมีกำไรบน eBay ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ ขายของนิดนึงนะฮะ oatonline สอนขายของผ่าน eBay นะฮะ ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยสอนแบบจับมือทำดูแลตลอดชีพ ติดอะไรถามได้ตลอดนี่กำลังดูแลเพื่อนอยู่นะฮะกำลังแก้ปัญหากันอยู่ แต่ว่าต้องเอามาอัดคลิปก่อนนะฮะ อ่ะ สินค้าตัวนี้นะครับเป็น หมวก หมวกแบบสานเลยนะโอ้โหแต่มีมูลค่าหน่อยมีตรงนี้นะฮะเป็นฝรั่งขายนะครับ คนออสเตรเลียขายนะฮะ ขายได้ที่ราคา หกร้อย บาท ส่วนค่าส่งนี้ เออผมตั้งค่าตัวเองเป็นสหรัฐนะครับ ค่าส่งเลยแพง แต่ผมตีให้ส่งฟรี แต่อย่างน้อยฮะ คุณว่าหมวกฟางอย่างเงี้ย ขายได้ หกร้อย มีกำไรไหม เดากันเอาเองนะครับ นะ ก็ หกร้อยแปดสิบ โหหักค่าส่งยังไม่ต้องเอาค่าส่งไอ้ตรงออสเตรเลียหรอก แค่ตรงนี้บวกค่าส่งยังมีกำไรเป็นร้อยเลยครับ น่าสนใจไหมล่ะครับ อ่า ขอเฉลยได้ที่โค้ดนี้เลยนะครับเพื่อนๆ อย่างที่ผมพูดเสมอนะครับ นี่เพื่อนคนนี้ผมประทับใจมากเลย เขาฟังคลิปผมนะฮะ ตอนแรกมาเรียนตั้งแต่ประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปด ไม่ได้ตั้งใจทำฮะ แต่แบบโควิดไง มันก็แบบเหมือนเหมือนภาระมันเพิ่มขึ้นถูกไหม เดือนธันวาครับ ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบ ครับ ตั้งใจฮะ ตั้งใจฟังที่ผมพูด พูดว่าอะไร ผมพูดอยู่ทุกคลิปเลยครับ ขยันหาสินค้าที่ผมเอาไอเดียมาให้ หาเองก็ได้จากเครื่องมือ เครื่องมือของ oatonline เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมทำลิงก์ไว้ให้เนี่ย สินค้าขายได้ขายดี ทั้งไทยทั้งเทศออกหมด อ่า นะฮะ ขยันหาจากเครื่องมือผม แล้วก็ลงวันละชิ้นสองชิ้นครับ สองเดือนที่ผ่านมาครับ วันนี้เอ่อสามสิบเอ็ด มกราคม ประมาณ สามสิบ วัน หกสิบ วัน สองเดือนนะฮะ เขาสามารถขายบน eBay ได้ถึง หนึ่งแสน บาทแล้วครับ กำไรประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท คืนทุนค่าเรียนแต่แรกแล้ว เพราะแบบขายก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กพอได้กำไรบ้าง แต่มาตั้งใจทำจริงๆภายในสองเดือน ผมบอกเลยว่าทุกคนทำได้ หนึ่งนะฮะ ผมพูดทุกคลิป วิเคราะห์ วิเคราะห์หาสินค้าที่ขายได้ วิเคราะห์ keyword ตั้งใจลงวันละชิ้น เพื่อนคนนี้ครับ ตอนแรกแบบไม่แบบทำเล่นๆก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก แต่พอเริ่มทำจริงจัง จากแบบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กสองเดือนเท่านั้นฮะ กำไรไปแล้ว สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท สินค้าบางตัวจับซื้อมือเปล่า สินค้าบางตัวลงทุนบ้าง ทุกคนทำได้ครับ ไม่ใช่เรื่องยาก แล้ววันนั้นเนี่ย วันที่ทักผมมานะ วันเดียวขายได้ เจ็ดพัน กำไรเขาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดพัน ตีไปกำไรวันเดียวพันกว่าบาท ยิ่งคุณลงของเยอะ รายได้คุณจะโตขึ้นเรื่อยๆ ขยันครับ eBay ไม่ใช่เรื่องยากครับ ถ้าคุณทำแล้วถูกทางจริงๆนะครับ อ่ะ ก็ฝากนะฮะ oatonline เรามีเรียนนะฮะ หากใครสนใจนะครับ เบอร์โทรอยู่มุมซ้ายล่าง คิว อาร์ Code คุย คิว อาร์ Code กลุ่มอยู่มุมซ้ายล่างสนใจติดตามเราได้นะครับ และถ้าเกิดคุณเจอคลิปนี้บน YouTube นะฮะ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ oatonline บนช่อง YouTube ด้วยนะครับ แค่นี้แค่มีเพื่อนๆติดตามเราก็ปลื้มแล้วครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ